ครับพี่น้องกบโดดเข้าป่า พ่ออยู่ทางเลยเฮ้อ โอ้ จังครับพี่น้อง โอ้ พ่ออยู่ทั้งโคกเลยโอ้ คักขนาดพี่น้อง จังไรว่าโดดอยู่หนทางเลยไหม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู้กูทุกคน เบิ่งสภาพรถพี่น้อง หนาวมือนี่ พ่อกันเลยครับ พ่อจะตัวอมไว้วิถีบ้านดอนครับ มือนี้ก็จะไปหาอยู่หากินให้เราเลยพี่น้อง ไต้กบพี่น้องไต้กบอีกรอบสอง มือนี้มากับไปเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับพานหมูครับ
สวัสดีครับ
มาสามคนพี่น้องมือนี้พานหมูพานเก่งพ่อจะตัวอมไว้แหละครับ ยังติดตามมึงพี่น้อง เดี๋ยวพาไปไต่มันสิบหมันคืองวดก่อนบ่ ไปพร้อมลุย ได้อมคือเขาแหละแต่เขาไป ไปครับพี่น้อง พานเข่งกับพานหมูกำลังคุบอยู่เป็นไหน ตัวเลขแห้งมันได้บ่ ฮะ แมงตัวแรกก็คุบเลยได้หรือไม่ บักเขือเลยพี่น้องเลยว่าปาด ปื๊ดจังครับ โอ้ ปาดตัวแรกแห้งมันเลยพี่น้องปื๊ด
ตัว นึกว่าเขียดอีโม
โอ้โห
ไม่ไก่ให้เต้นลงน้ำมันปื๊ด
ซ้ำขี้โพพะยี่ตัวเลยเด้อบาดพี่น้องเลย <laughs> แจ๋ว โอ้หมานแล้วพี่น้องแต้มแรกครับนี่ ได้อมแท้ๆละบาดนี่
แล่นลงน้ำมามันเขียดอีโมมาที่แรกไหม
อยู่ใส่เหรอมั้งหัน
อยู่นี่เลยนี่
อยู่ว่างนี่บ่ ป้า โอ้หมานแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งครับ
ไปครับไปต่อ
หาตัวไม้ไปเรื่อยๆโอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ติดตามมึงครับเดี๋ยวจะพาไปจับเรื่อยๆครับ ไปครับพี่น้อง แต้มสองครับ เบิ่งครับมันติดหมานบ่จะได้บ่ตัวนี้ ฮะ มือนี้มาสามพี่น้อง เอาพานหมูกำลังคุบอยู่ครับเฮ้ย ไปใส่ <laughs> ฟาดขันได้สู้มันเบื่อย เมาเฮ้ย ตัวนี้เฝ้าพี่น้อง <laughs> งุ้มถึงแล้วต้องดีดดงเลย โอ้
ไปเอาไหมเอาไหม
ไปหาตัวไหมพี่น้องเฮ้ยพ่ออีกที เดี๋ยวเนี่ย ได้มาอีกแล้วพี่น้องสองคุณบาทนี่
สองตัวครับ
แม่บักยางงามเลย
สองตัว
ตัวพ่องามแล้วพี่น้อง บ่ใหญ่เท่าโตหันหรอกโอ้
ไป
มานี่แล้วเอา
สาม
สามแต้มแล้วครับนี่ ฮะ ไปครับไปเรื่อยๆงุ่มแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้บ่ เรียบร้อย <laughs> โอ้ ว้าย สุดยอดแล้ว นานได้แล้วพี่น้องเลย
แต้มสี่แต้มสี่
เตรียมสีแล้ว
แต้มสี่
โอ้เอา
ตัวงามตัวงาม
ตัวงามอยู่ ไปครับ ไปงุ้มแล้ว ได้แล้วเรียบร้อย <laughs> ทายว่าท่านพี่น้อง ใส่นี่แหละ
แต้มหา
เดี๋ยว ใส่ของคนอื่นเลย โมเมนต์เลย ไปครับ งุ้มพูลโตพี่น้องกบสองโต ผู้ใดสิได้เอา <laughs> ล่มนี่โอ้อัศจรรย์ เอา กล้องจนมั่ว เต้นไปและบาดพี่น้องเอ้ยโดดดงๆไปเลย พูนพันหมู พันเก่งกำลังงุ้ม มันโดดหนีเนี่ยมันยากอยู่เด้อ ว่าเห็นดอกตัวนี้ เสร็จ <laughs> ได้ตัวหนึ่งบ่ได้ตัวหนึ่งพี่น้องตัวนี้โดดหนี มือไปถึงเนี่ย
เบิ่งหมดกันสงสัยว่าเห็นเป็นแค่ตัวนี้
เอาครับ พันหมูได้มาแล้วครับ
นี่ เห็นไหมครับเนี่ย
นี่ เหลี่ยมแล้ว มาป้าตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวงามตัวงาม แต้ม
ที่เด็ด
หก
หกแล้วมั้ง
แต้ม
นี่ครับ แนวใส่ แต้มที่หกแล้วพี่น้องไป ติดตามมึง โดดดงๆเลยพี่น้องเอ้ยบัดตัวนี้ ไปครับไปเบิ่งไกลเลย โดดไปใส่ ลมแห้งแน่เด้อพี่น้อง เอาครับโดดไปใส่ งุ้ม <laughs> งุ้มสองคนพี่น้องเอาลุย เอา ได้แล้วครับบัดนี้
ไปแล้วไป
โอ้ คักละบัดนี้นี่อ่ะ จะไปไหนรอด <laughs> ฮะ ตัวงามๆครับใส่งามๆครับใส่นี่ โอ้ มา ได้แต้ม แต้มใดวะ6 แต้ม 7แล้วพี่น้อง ไป ไปเรื่อยๆ ทั้งคุณพ่ออีกแล้วบัด ไป นำไปหาพานหมูครับ ครับ รัดพานหมูครับพานหมูย่างรัดทั้งนี้ โอ้ย มาก็ได้ มาเอาแบบมือนั่นอีกเลยเนาะ ไปได้ยักตัว อ๋อ2 แต้มแล้วพี่น้องเอ้ยบัด โอ้2งามๆเลย ใส่งามพี่น้อง หาจับกบน้ำปลาเฟี้ยง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
10 8
จากไปนะ
9 10
แม่นบ่7 8 9บ่มัน9ติ อ่ะ คันบ่ลงกับบ่ราน9หรือบ่9กับ10 9แล้วไป นี่ครับโอ้ตัวนี้ปากแดง
เหมือนตัวนี้ไหม
ปากแดงปานดัน <laughs> ไปเรื่อยๆครับ <laughs> กำลังไล่งุ่มอยู่พี่น้องเอา <laughs> เห็นบ่ <laughs> เฮ้ย ได้แล้วบ่ล่ะ ได้แล้วบัด ขังบ่บัด อู้ล้มก็ได้ เนี่ยจะไปไหนรอด เอาจนได้พี่น้อง ทีมงานนี่ลองมุกเสร็จแล้วหาได้ก็ได้นั่นแหละ แน่ใส่ไล่ๆกันนะพี่น้อง มาตัวงามเลย มา แต้มที่10แล้วนี่ มาหันคือจะเป็นเก่าแล้วลุง
ปัดว่ามันสิบ่ได้ไหม
เอ้ยงมไปงมมาได้จะได้เหรอพี่น้อง
เห็นตัวไปหายไปเสย
<laughs> มวนกรุ๊ปเหรอพี่น้องเอ้ยเทิงหนาวเทิงนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยช่องวิถีบ้านดอนครับ อีกเจ้าหน่อยก็ร่วมทีมกันครบทีมหรอครับ เดี๋ยวนี้เริ่มที่หลายเร็วแล้ว <laughs> ไปเรื่อยๆครับ
นี่ว่าพันกบของแท้
พออยู่แล้วครับ พันหมูว่าลงซ้ำนี่มันจะไปใจรอดสันวะ จับมือเดียวเลยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บริงุ่มยากครับ
เปลี่ยนซื้อให้อยู่ครับ
<laughs>
เป็นจากพันหมูเป็นพันกบ โอ้ยก็ไม่มาแล้วหมู ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย7 โมงหรือวะ
แต้ม11ครับ
ใส่เดิมๆ
1 11
เป็นจากพันถึงพันเจ็ดโมงอยู่
<laughs>
ก็ว่ามันก็คักก็ไปดู เงินหลาย
ไปครับ พอ2ตัวครับ เสร็จ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้ถึงสองเลยบ่
เดี๋ยว
นั่นโอ้ยได้ถึงสองคนเลยพี่น้อง <laughs> แจ๋วนี่ได้อม
ต้องเปลี่ยน ซื้อ จากพันหมูเป็นพันกบอีหลีแล้วเนี่ย
<laughs> ไป พอสองตัวได้เลย
นะครับ ตัวที่ได้ก็บ่ยากเนาะ
ได้สองเลยพี่น้อง เต็มที่ได้แล้วผ่านหมู13หาเรามองกับพลาดหาเรามองก็ได้เทียละสองหมดแล้วพี่น้องเลย ขึ้นโป้งแล้วล่ะ นี่เบิ้งพี่น้อง โอ้เต้นโดงเดงโดงเดงตัวนี้ สดสดครับเนี่ย ออมใส่ผักซี่ตรงนี้เนาะ ได้อมไว้พอละ ไปครับ ไปเรื่อยๆขี่รถไต่ได้ครับนี่ ย่างไต่บ่ได้เด้ต้องขี่รถ ลองเบิ่งแล้วย่างนี่บ่ผ่าน ถ้าขี่รถไต่นี่โอเค
อยากรู้ว่าหรอหัวน่ะ
ไปครับพี่น้อง
ถอยหลังเลย
เขาหู้เลยนี่ เต็มเต็ม <laughs> ได้อม นี่ เจ้า ตัวที่ได้ก็ได้ยังไงพี่น้อง ฮะ หามุมหลบมุมร่มก่อน
อีกหนึ่งแต้ม
จำ15
แต้มที่ได้15ดิแต้มหันบ่ได้นั่นเนาะ จ้ะ
ใช่
ครับพี่น้องกบโดดเข้าป่า พ่ออยู่ทางเลยเฮ้อ โอ้ จังครับพี่น้อง โอ้ พ่ออยู่ทั้งโคกเลยโอ้ คักขนาดพี่น้อง จังไรว่าโดดอยู่คนทางเลยไหม เนี่ย โอ้ ตายตายตายคนก็ล้มเพราะคนพี่น้องเลย หัวจับกินเลย
ได้
บ้าคุมุมพวงหนาอยู่เฮ้ยเป็นหยังเนาะบัดนี้วะ เนี่ย
จะไปพักยังจะไปแล้ว
16แม่นบ่
16
ฮะ
หมานสุหมานเป็นที่ละ
มือนี่เอา เสียที่ฮอดบ้านก็จิ ได้หลายเต๋ออยู่เลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ได้16แล้วไปต่อครับ ไปครับ พันหมูเอามาอีกแล้วพี่น้อง นี่
7
ได้อม
แต้มที่17
เบียร์จะล่มนะพี่น้อง เสียงคือจิดังโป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 ครับแต่เนาะลมแห้งครับ17แต้มแล้วพี่น้อง ถ้าสิย่างไต่ไปเลยนี่บ่ได้ ต้องขี่รถพี่น้อง คันเฮาย่างไปนี่มันลงก่อนบ่เห็นหอนหม่องมันลง อาศัยขี่รถออก นะครับพี่น้อง ได้บ่ นั่น ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง แต้มที่เท่าไหร่
18 18
18บ่อ๋อ18แล้วพี่น้อง ฮะ ได้อีกแล้วพี่น้อง
ตัวที่20
ได้20โอ้ย เอาครับพี่น้อง
เอาครับพี่น้องวันนี้ หลังจากไปเลาะจับกบมาครับ ได้ทั้งหมด20ตัวครับ หนาวแห้งว่าสิไปต่ออยู่แต่มันหนาวโพดครับ ก็เลยนี่พอได้อยู่ได้กินครับ กบหลายอยู่ครับแต่ว่าหลุดแน่ได้แน่นะครับ ก็ มื้อหลังค่อยว่ากันไว้เนาะมื้อนี้มันหนาวครับ ไปอยากจับกบก็มา ติดต่อทีมงานเราเลยครับเด้อเดี๋ยวพาไป กดแชร์ติดตาม ครับ ในพันหมูเฮาหนาวเข้าบ้านครับ
หนาวครับหนาวหนาวแห้ง
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ไปครับพี่น้อง
พอกันไหมครับ คลิปหน้า
คลิปหน้าจะพอกันไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ใบมะกรูดด้วยนะพี่น้อง ช่องวิถีบ้านดอนครับ สวัสดีครับ ได้อมคือเก่า <laughs> ไปเข้าบ้าน